สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังบวกสร้างชีวิต วันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ทำแบบนี้ทุกเช้าแล้วชีวิตจะดีขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางวันก็รู้สึกไร้พลัง ไม่อยากลุกจากเตียง ไม่รู้จะเริ่มต้นวันใหม่ยังไง แต่ในทางกลับกัน บางเช้าแค่เริ่มต้นดี วันทั้งวันก็ดีไปหมด เหมือนต่อเนื่องกันไป วันนี้ผมอยากชวนคุณลองฟัง ห้า สิ่งง่าย ๆ ที่ถ้าคุณทำทุกเช้า มันจะเปลี่ยนทั้งความรู้สึก พลังใจ และทิศทางชีวิตของคุณได้ เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดที่เราทุกคนทำได้ นั่นคือการตื่นขึ้นมาอย่างตั้งใจ หลายคนตื่นขึ้นมาแบบไม่ได้รู้สึกว่า ตื่นจริง ๆ ตื่นแต่ยังไม่รู้สึกมีชีวิต ตื่นแต่ยังรู้สึกอยากนอนต่อ ตื่นแต่สิ่งแรกที่ทำคือการเลื่อนมือถือ ลองถามตัวเองดูครับว่า ช่วงเวลาแรกหลังตื่น คุณให้พลังงานชีวิตกับอะไร วันนี้ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนใหม่ แค่เพียงตื่นมาแล้วนอนเงียบๆสิบวินาที หลับตาแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด เท่าที่ฉันทำได้ นี่อาจจะเป็นประโยคสั้นๆ ที่ดูธรรมดานะครับ แต่ถ้าคุณพูดมันทุกเช้า มันจะกลายเป็นแรงกระตุ้นที่เปลี่ยนความรู้สึกไปทั้งวัน คุณไม่จำเป็นต้องตื่นตีห้าแบบ ซี อี โอ ไม่ต้องลุกขึ้นไปวิ่งมาราธอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง แค่ตื่นให้เร็วกว่าปกติสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วใช้เวลานั้นให้กับตัวเอง อย่าให้การเริ่มต้นวันเป็นการไถมือถือดูชีวิตของคนอื่น แต่ให้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ฟังเสียงตัวเอง ลองใช้เวลาช่วงนี้ในการหายใจลึกๆสักสามครั้ง ล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำเย็นเพื่อปลุกระบบประสาท มองแสงเช้าที่ลอดหน้าต่าง แล้วรู้สึกว่าวันนี้คือโอกาสใหม่ เพราะความตั้งใจในการตื่นเช้าไม่ได้อยู่ที่นาฬิกา แต่อยู่ที่ความรู้สึกภายใน คุณสามารถเริ่มเช้าแบบนี้ได้ แม้ในวันที่ยุ่งที่สุด ขอแค่คุณเลือกว่าจะเริ่มวันอย่างไร การได้เริ่มวันด้วยความนิ่ง ไม่เร่งรีบ ไม่กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด มันคือของขวัญที่คุณให้กับตัวเองได้ทุกวัน และของขวัญชิ้นนี้ไม่มีใครให้คุณได้ นอกจากคุณเอง อ่ะ หลังจากที่คุณตื่นขึ้นมาอย่างตั้งใจ ดื่มน้ำ ขยับร่างกายและเงียบเพื่อฟังเสียงข้างใน ขอให้คุณลองหยิบสมุดหรือกระดาษเล่มเล็ก ๆ ขึ้นมา แล้วเขียนลงไปว่า วันนี้ฉันขอบคุณอะไรบ้าง แค่สามข้อก็พอครับ มันอาจจะเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาที่คุณอาจมองข้ามไปทุกวัน เช่น ขอบคุณที่ได้หายใจ ขอบคุณเตียงนุ่มๆ ที่ทำให้นอนหลับสบาย ขอบคุณเสียงนกร้องหน้าบ้าน ที่ทำให้รู้ว่าวันใหม่เริ่มแล้ว อย่ากังวลว่ามันจะเล็กเกินไป เพราะความขอบคุณไม่เคยมีขนาด และจิตใจที่รู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆ ได้ ก็คือจิตใจที่พร้อมจะรับสิ่งใหญ่ ๆ เข้ามาในชีวิต การเขียนสิ่งที่คุณขอบคุณในตอนเช้า ไม่ใช่แค่การคิดในใจนะครับ แต่มันคือการลงมือรับรู้ การที่คุณเขียนคือคุณได้หยุดเพื่อมอง และเมื่อคุณมอง คุณจะเห็นสิ่งดีที่มีอยู่แล้วในชีวิต นี่ไม่ใช่แค่การฝึกคิดบวกนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองชีวิตแบบลึกซึ้ง จากคนที่เคยมองว่า ฉันไม่มีอะไร กลายเป็นคนที่พูดว่า ฉันมีมากกว่าที่คิด และเมื่อคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังของความขอบคุณ หัวใจคุณจะอ่อนโยนมากขึ้น ความเครียดจะเบาลงอย่างเป็นธรรมชาติ ความโกรธ ความเร่งรีบ ความอยากเอาชนะจะสงบลงโดยอัตโนมัติ นี่คือพลังของคำว่า ขอบคุณ ที่ไม่ต้องไปมองหาจากที่ไกล แค่เพียงคุณเขียนและรู้สึกจากใจ บางคนที่เคยทำสิ่งนี้ทุกเช้า เขาพบว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์ ความคิดของเขาก็เปลี่ยนจากมองชีวิตแบบขาด เป็นมองชีวิตแบบเพียบพร้อม และเมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตทั้งหมดก็เปลี่ยนตาม ดังนั้นผมอยากให้คุณลองทำวันนี้เลยนะครับ หลังฟังพอดแคสต์นี้จบ หยิบสมุดขึ้นมาแล้วเขียน สาม สิ่งที่คุณขอบคุณ ทำแบบนี้ทุกเช้าไม่ต้องนาน เพียงแค่ สองถึงสาม นาที แต่มันอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้ สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนคุณลองพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้า ไม่ใช่เพื่อให้ดูแปลกหรือให้รู้สึกเขินนะครับ แต่เพราะว่าคำพูดของเราคือเมล็ดพันธุ์ชีวิต ทุกคำที่คุณพูดกับตัวเองตอนเช้า คือคำที่คุณกำลังปลูกลงไปในจิตใจ ลองดูครับ แค่ยืนหน้ากระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันเข้มแข็ง วันนี้ฉันมีพลัง วันนี้ฉันมีความหมาย ฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันกำลังดีขึ้นในทุกวัน ฉันเลือกที่จะมีความสุข ไม่ว่าจะเจออะไร มันอาจรู้สึกแปลกในวันแรกนะครับ แต่มันจะกลายเป็นธรรมชาติเมื่อคุณพูดทุกวัน เพราะจิตใจคนเราไม่ได้ฟังจากโลกภายนอกเป็นหลัก แต่มันฟังจากเสียงข้างในของตัวเอง ดังนั้นถ้าทุกเช้าคุณพูดว่า ฉันเหนื่อย ฉันไม่มีค่า ฉันแย่ จิตสำนึกของคุณจะเชื่อแบบนั้น และทำให้คุณดำเนินชีวิตแบบไม่มีพลัง แต่ถ้าคุณเปลี่ยน เริ่มต้นวันด้วยการส่งพลังดีให้ตัวเอง จิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนความเชื่อใหม่ และความเชื่อใหม่นั้นก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องของความเพ้อฝันหรือกำลังใจปลอมๆนะครับ แต่มันคือศาสตร์จริงที่นักวิทยาศาสตร์และนักพัฒนาศักยภาพทั่วโลก ยืนยันตรงกันว่าคำที่คุณพูดกับตัวเอง คือคำที่คุณจะกลายเป็น ให้คุณลองจด สามถึงห้า ประโยคพลังบวก ใส่กระดาษ แปะไว้บนกระจกหรือโต๊ะทำงาน อ่านออกเสียงทุกเช้า เสียงดังพอที่คุณจะได้ยินตัวเอง พูดอย่างเชื่อ ไม่ใช่พูดเพราะต้องทำ พูดอย่างมีพลัง เหมือนคุณเป็นเพื่อนรักที่อยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จ จำไว้นะครับ คำพูดเปลี่ยนความคิด ความคิดเปลี่ยนอารมณ์ อารมณ์เปลี่ยนการกระทำ และการกระทำเปลี่ยนชีวิต ดังนั้น เริ่มเปลี่ยนคำพูดแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิต เช้านี้คุณอาจยังไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต แต่คุณได้เปลี่ยนวิธีเริ่มต้นชีวิตแล้ว การทำห้าสิ่งเล็กๆ นี้ทุกเช้า อาจดูธรรมดา แต่เมื่อคุณทำซ้ำ มันจะเปลี่ยนคุณจากภายใน และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จำไว้นะครับ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คือชีวิตที่เราตั้งใจใช้มันในแต่ละวัน ขอให้เช้าพรุ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของวันที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ เริ่มต้นด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องรออะไรหรือใคร